สวัสดีครับ วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับ ผมเอาเพื่อนมาด้วยครับ มีภูตัวนี้แหละครับ เป็น เพื่อนผมเองครับ ผมนอนกอดทุกคืนเลยครับ วันนี้ผมจะมาร้องเพลงให้ฟังนะครับ เป็นเพลง ซิงเกิลใหม่ของพี่กุ้งครับ ช่วยโปรโมท จริงๆผมอยากร้องมากกว่าเพราะว่าเพลงนี้เนื้อหามันเพราะ แล้วก็อารมณ์นี้ก็ยังอยากจะร้องให้ใครสักคนหนึ่งนะครับ อย่าเพิ่งงอนนะครับ ฟังเพลงนี้ครับ งอน ผมอาจจะร้องไม่พอเท่าพี่กุ้งนะครับ พี่กุ้งเสียงสูงมากอะแต่ผมจะพยายาม ฟังครับ เลิกงอนแล้วโทรกลับมาด้วยนะ ไม่รู้การดาเธอเครื่องได้เรื่องอะไร ว่าดีๆแล้วมาวันนี้เปลี่ยนไป ด้วยเหตุอันใด พี่ชายไม่รู้สักที เลิกงอนแล้วโทรกลับมาสักครั้ง ต่อหน้ากลับหลังพี่ยังรักเธอคนดี จะเอาอะไร หาว่าให้เธอทั้งปี ช่วยบอกหน่อยสิ คนดีงอนกันเรื่องไร ขอใจ น้อยจัง ไม่ค่อยจะฟังตั้งท่าให้เป็นเรื่องใหญ่ นิดเดียวก็งอนเป็นเรื่องไป แล้วเมื่อไร เธอจะเย็นใจเสียที เลิกงอนแล้วโทรกลับมาให้รู้ ถ้าพี่เจ้าชู้พี่ครูอังคณาบดี จะรอเพียงเธอให้เธอโทรมาดีๆ ไม่โทรวันนี้พี่จะไปตามถึงบ้านเลย งอน อย่าเพิ่งงอนนะครับ ท้อใจ น้อยจัง ไม่ค่อยจะฟั งต้องทายเป็นเรื่องใหญ่ นิดเดียวก็งอนเป็นเพียงไป แล้วเมื่อไร เธอจะเย็นใจเสียที เลิกงอนแล้วโทรกลับมาให้รู้ ถ้าพี่เจ้าชู้ให้ครูอังคณาบมาตี จะรอเพียงเธอให้เธอโทรมาดีๆ ไม่โทรวันนี้พี่จะไปตามถึงบ้านเลยไม่โทรวันนี้พี่จะไปตามถึงบ้านเลยไม่โทรวันนี้พี่จะไปตาม ถึงบ้านเลย สวัสดีค่ะ